ขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเกียร์อัตโนมัติของรถยนต์ Honda Civic FB นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ขึ้นแม่แรงนะครับ ขึ้นแม่แรงแล้วก็ ใช้ ลูกบล็อกนะครับที่เป็นหกเหลี่ยม หนึ่งส่วนสอง นิ้วลด สามส่วนแปด นิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป หมุนหมุนตรงนี้นะครับ ค่อนข้างแน่นค่อนข้างจะแน่นเลยนะครับ ก็ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าหมุนไม่ออกนะครับ ให้ต่อด้ามนะครับ ให้ใช้เหล็กแป๊บ ช่วยให้หมุนออกได้นะครับ ตอนนี้ผม ตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าหมุนไม่ออกให้ต่อด้ามนะครับ ใช้เหล็กแป๊บ ใช้เหล็กแป๊บต่อด้ามนะครับ จะทำให้หมุนออกง่ายนะครับ วันนี้ผม ใส่น้ำยาฝัดชิ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งกระป๋องนะครับ หนึ่งแกลลอนเลยนะครับ สี่ลิตร แล้วก็ขับรถไปสิบนาทีนะครับ แล้วก็ถ่ายออกนะครับ เนื่องจากว่ารถมีอาการเกียร์กระตุกนะครับ จำเป็นต้องก็เลยลองใช้วิธีการแฟลชชิ่งน้ำมันเกียร์ดูนะครับ นี่นะครับเป็นสภาพของน้ำมันที่ถ่ายออกแล้วนะครับ ผสมกับน้ำยาแฟลชชิ่งนะครับ อันนี้นะครับเป็นน้ำยาแฟลชชิ่งจากปตท.ของปตท.นะครับ ครับหลังจากถ่ายน้ำมันเกียร์ออกหมดแล้วนะครับ ก็ใส่ตัวนี้กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากใส่ตัว ปิด ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ ก็ ให้เติมน้ำมันนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้นะครับ Honda Civic FB ปี สองพันสิบสาม นะครับ รหัสนะครับก็คือใช้ เอ ที เอฟ ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับของ รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องมีกรวยนะครับ กรวยแล้วก็ท่อ ก็รุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ใช้ประมาณ สาม ลิตรนะครับ เราก็เติมเข้าไปสัก สอง ลิตรครึ่งก่อนนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะขอ สอง ลิตรครึ่งก็คือ สองจุดห้า ลิตรนะครับ เติมเข้าไปสัก สองจุดห้า ลิตรก่อน แล้วก็วัดระดับน้ำมันเกียร์ก่อน ครับ ให้เหลือไว้สัก ครึ่งลิตรก่อนนะครับ ก็ไปสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ วัดระดับน้ำมันเกียร์ก่อนนะครับ เมื่อกี้วัดแล้วนะครับ ยังไม่ได้ระดับนะครับ แล้วก็เติมเข้าไป เพิ่มนะครับ ก็น่าจะใช้เกือบสามลิตรพอดีเลย โอเค ระดับน้ำมันเกียร์พอดีแล้วนะครับตอนนี้